ก็เออก็ตามที่เขาหมายถึงว่าความสัมพันธ์ก็ตามที่เขาออไปแล้วครับก็คุยกันแล้วว่าว่าเลิกกันคือไม่นานเล,ลยครับเรกจำเรื่องที่เกิดก็สักพักหนึ่งแล้วครับใช้คำว่าเลิกคือไม่ได้ห่างไม่ได้คือเลิกจริงใช่จากการคุยกันล่าสุดนะครับาที่เราคุยถามสาเหตุท่าที่เขาที่เด็ดท่าที่ตอบได้เนะาะเออ ก็ผมว่ามันก็เหมือนความสัมพันธ์ทุกๆคู่ที่ที่มันจะมีความความสุขแล้วมันก็มีเรื่องที่แบบมันมันมันไม่เข้าใจกันเรื่องที่มันต่างกันนะครับแล้วก็เราก็พยายามจะปรับข้อหากันมาเรื่อยๆตั้งแต่เรารู้ว่าโอเคมันมีจุดที่มันต่างกันอยู่แล้วทุกคนก็พยายามทั้งสองคนก็พยายามอย่างอย่างอย่างเต็มที่มากๆที่จะแบบอยู่ด้วยกันให้ได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ มันมันก็เต็มที่แล้วทั้งสองคนครับจริงๆใครเป็นฝ่ายที่ตัดสินใจจับมือมาคุยกันว่าเออเราเราพอแค่นี้ไหมอะไรเป็นการคุยกันครับคุยกันมากกว่าก็คือแบบมันก็เอาจิมันก็เริ่มจากจากแบบมีการแบบอ่าคุยเรื่องปัญหานี้ขึ้นมาแบบเรืปัญหานี้ขึ้นมาแล้วก็เราก็เออเถียงกันนี่แหละครับแล้วก็เหมือน,นมันถึงจุดที่แบบ ต่างคนต่างรู้สึกว่าถ้าเกินถ้าปรับเกินกว่าน,นี้ไปมันจะเป็นการเอาเปรียบอีกฝ่ายหนึงห่งแสดงว่าปัญหาน่าจะนยาวนานแล้วกับเรื่องที่ต้องพยงายามปรับกันใช่ครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้แบบแค่ปัญหาแบบไม่ใช่แบบเกิดปัญหาขึ้นแล้วเราก็แบบปล่อยมืออะไรอย่างเงี้ยคือ,อมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่กับมันนานมากๆแต่เราว่าคุยได่ดีสมัยนี้ไม่ได้แบบทันั้ง ใช่ครับสุดท้ายเราก็คือแบบคุยกันตกลงกันมากกว่าไม่ได้ไทะเลาะกันพี่คนถามเรื่องปลาเพราะว่าปลาก็ถูกเกี่ยวว่าด้วยความที่เราโปรโมทละคไรรใดนๆคนก็ว่าเป็นมือสามมือสามะอ่าีอันนี้ก็ตอบได้ชัดเจนเลยครับไม่มีใครมาเกี่ยวข้องทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นปลางหรือว่าเป็นใครก็ตามครับผมเพราะว่าส่วนนั้นก็คือโอเคละครมันกําลังออนพอดีแล้วด้วยด้วยแนวของละครมันเป็นละครรักโรแมนติกครับ เราก็ภาพที่เราลงทั้งหมดมันเป็นภาพที่มาจากงานไม่ว่าจะมาจากละครก็จะมาจากการโปรโมทไม่ได้เป็นภาพแบบเราไปไหนมาไหนไปเที่ยวกัน<ม>หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมันเข้าใจได้แล้วที่ผมผมลงปกติเพราะว่าผมก็เห็นใจเพื่อนร่วมง,งานทุกทุกคนว่าไม่อยากให้เขามาเดือดร้อนกับเรื่องส่วนตัวของผมใช่ครับจริงๆพอเป็นโฟกัสที่ปังเราได้ถามปังไปไม่รับว่าแบบเขาโดนอะไรบ้างคะ ผมมีไปไปขอโทษครับขอโทษเพราะว่าเราก็ได้เห็นบ้างว่าเขาก็โดนโดนโดนหนักอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับใช่โดนบางทีก็ว่าเสียหายหายล้วก็รู้สึกว่ามันมาจากเราแล้วเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันไม่จริงเลยแสดงว่ากับปางคือไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะพัฒนาไปเลยใช่ไหมไม่มีครับตอนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีแล้วก็เป็นเพื่อนกันใช่ครับเพราะว่าอยู่กองก็สนิทกันแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรเกินไปกว่านั้นเลยก็้บบ ความรแ้ก็ตอนแรกคิดว่าดีครับแต่ตอนนี้ก็ก็รู้แล้วว่าก็ยังยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็มีบางคอมเมนต์แบบก็นิวว่าจะไม่ดูละครเราอะไรเงี้ยเจียครับมีแส่วนนั้นผมเคารพการตัดสินใจของแต่ละคนนะครับเพราะว่าสำหรับแฟนคลับคอยู่หรือคนที่ซัพพอร์ตเรามาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยผมก็ ก็ขอโทษแหละที่ทําให้แบบผิดหวังครั<อ>บทําทำวันนี้จริงเราเสียดายไหมกับตลอดระยะเวลาที่คนก็เชียร์คุณเราแบบมือมันดูน่าจะถูกฝันอะไรแบบนี้เสียดายครับ <ST>. ใช่ก็ <ST>. <ST. Gör> <ST>. จริงๆแล้วปัญหามันก็มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ทําให้มันไปต่อไม่ได้จริงๆแต่ว่าสิ่งดีๆระหว่างทางมันก็เยอะมากๆจนเราแบบอย่างววันนี้กัน ใจที่ออกมาพูดแล้แบบว่าเจ็บแบบแบบตั้งหลักขนาดไหนที่แบบเพราะว่ามันก็กดกันเราหลายๆอย่างหลายเรื่องเลยใช่ใช่ครับก็คิดว่าควรจะออกมาทำอะไรให้ชัดเจนบ้างครับเพราะว่ามันก็มีหลายคนที่เดือดร้อนแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวผมที่โดนคนมาถามไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผมพี่น้องผมหรือว่าเพื่อนๆผมอะไรแบบนี้ ผมก็ไม่อยากให้คนต้องมาแบบเดือดร้อนเพราะผมหรือว่าต้องมาแบบลำบากใจจะมาถามผมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับก็แล้วมันก็เป็นงานที่เรารับไว้ตั้งนานแล้วอยู่แล้วด้วยครับก็เลยคิดว่าโอเคในเมื่อเจอพี่ๆอยู่แล้ววันนี้ก็ก็ตอบวันนี้เลยดีกว่าวันนี้ริร์ญอยู่ไหมคะหรือว่าเริ่มโอเคขึ้นแล้วยังยังยังรู้สึกอยู่ครับเพราะว่าจริงๆมันก็สกพักใหญ่ๆที่ันก็ยัเป็นห่วงเขาอย่างเงี้ยว่าตงหลับยง ใช่ครับใช่ครับเขาเป็นคนที่ผมตอนนี้ผมก็ยังยังหวัดีกับเขามากๆแล้วก็ยังรักเขาอยู่ครับมันแค่เป็นเรื่องที่ถ้าไปต่อในสถานะของของของแฟนกันหรือว่าคนรักกันมันอาจจะเหนื่อยเกินไปสําหรับเราทั้งสองคน <S <S แต่ว่าสุดท้ายแล้วสําหรับผมเขาเป็นคนดีมากๆคนหนึ่งแล้วเขาเป็นคนที่หวังดีกับผมมากๆจร,จริงๆาว่าหน้าคมมันมีโอกษณะคัาโตขึ้นด้วยกัั้งคู่มีล อันนี้ก็ตอบไม่ได้เลยครับพี่ใช่คับนก็ก็ก็แล้วแต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ไมรู้เลยครับแต่ไมควรถามว่าความสัมพันธ์ท่านนี้ะอะไรว่าเสียใจตรงไหนบ้างเสียใจที่ <c oughs> มันไม่ได้มีใครทำอะไรผิดน,นะครับ <c oughs> มันเป็นแค่ว่าเราเาราต่างกันนะค ล้วก็เราเราหาตรงกลางตรงนั้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือแก้ไขมากๆเลยใช่ใช่การประชามวันสาดท้วันนี้พี่พูดเพราะว่ายังไงแบบไม่ได้คุยเลยครับไม่ได้คุยเลยครับใช่แล้วจากวันนั้นก็ไม่ได้คุยเลยเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าแบบคือผมไม่กล้าคิดแทนอะไรเลยผมไม่ผมไม่ไม่รู้ว่าถ้าเราทับไปมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับใช่ครับแล้ก็กะจะมา พูดความจริงเท่าที่พูดได้กั่แหละเพราะอ่างอุ่หน้าอากาศอากาศในการร่วมงานในกันพูดได้แบบอันนี้แล้วแต่เขาดีวกว่าครับใช่ครับให้ให้ความสบายใจของเขาเป็นหลักครับผมตอนก่อเอ่อ ต้องใช้เวลาเหรอครับใช่แต่ว่าผมเอาความสบายใจของเขาเป็นหลักเลยไม่ว่าจะอะไรก็ตามเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็เป็นผู้หญิงเราก็เป็นผู้ชายนะแมันก็เป็นฉากเป็นของเพจเหมือนกันนะแบบก็มีบางคอมเมนต์ที่เป็นแฟนตัดเศษแล้วก็เพจมีว่าแหลกเป็นหมอกแบบหมอกอะไรประมีบ้างเป็นห่วงไหมถึงว่าเป็่วงทอ๋อก็ผมว่ามันเป็นมันเป็นทางที่จะทำให้ในตอนนี้นะ ในตอนนี้เราจะได้ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันในเรื่องที่มันไม่ได้จําเป็นต้องทะเลาะแล้วก็เราเราจะได้ไม่ต้องรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเหนื่อยในตอนนี้นะครับเพราะว่าปัญหาที่มันเจอกันมันทําให้เราต้องมานั่งเถียงกันมานั่งทะเลาะกันเราต่างคนก็ต่างไม่มีเวลาต่างคนก็ต่างทํางานแล้วมันก็เหนื่อยกันทั้งคู่มันจะกลายเป็นแบบ มีผลต่องานมีผลต่อสุขภาพมีผลต่ออะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างี้ครับก็ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับแล้วก็แล้วก็วก,ก็ขอโทษอีกครั้งที่ที่ดได้ผิดวคที่ควรถังนะ,ะองเอะรแเรื่องจากละครยังออนอยู่เนาะเราเรายังต้องลงรูปก,กับทางอย่างนี้เราตืในกไครับถ้าเรื่องลงรูปปรหมดเนี่ยผมขออนุญาตลงเป็นปกตินะครับเพราะว่าส่วนตัวความคิดของผมคือผม อันนี้ไม่ใช่งานของผมคนเดียวอะครับแล้วเราค่อนเหนื่อยกันมากกับละครเรื่องนี้เราก็ใช้เวลาหลายเดือนในการถ่ายทําแล้วก็ไม่ใช่แค่ผมหรือว่านักแสดงคนอื่นมันรวมถึงทีมงานด้วยผมไม่อยากให้การโปรโมดต้องมาหยุดชะงักเพราะเรื่องส่วนตัวของผมแค่คนเดียวพเรมองว่ามันเป็นการเซอร์วิสอาเิรป่ไม่นะครับ ผมคือผมรู้สึกว่าก็ถ้าทั้ง2อฝ่ายมาถึงทั้งผมแล้วก็แล้วแล้วก็แล้วก็ลางบริสุทธิ์ใจนะซึ่งเราก็ไม่หนคจริงๆพเราบริสุทธิ์ใจแล้วก็เราก็เลยเราก็เลยลงผมมองว่าการที่เราเลี่ยงนี่จะไม่ลงมันแสดงถึงความไม่บริสุทธิ์ใจมากกว่า ก็วัน้ได้ออกมาพูดบ้างแล้วที่คอนเสร์ตครับก็ลงตึ้นครับน้อยก็ก็คนก็น่าจะรู้เรื่องจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องเดาว่าแบบมันมันมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยยินยันอีกครั้งว่าเรือไม่มีมือที่สามเนาะไม่มีแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ที่เกิดนะ